สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาสังคมศึกษาวันนี้เราจะเรียนเรื่อง ภูมิลักษณ์ภาคกลาง ไปกันเลย ภาคกลางนะคะเป็นภูมิภาคตอนกลางของประเทศไทยค่ะ มีพื้นที่ครอบคลุมที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ติดต่อกับภาคเหนือทางทิศเหนือ ติดต่อกับภาคตะวันออก และภาคอีสานทางทิศตะวันออก โดยมีทิวเขาเพชรบูรณ์กั้น ติดต่อกับภาคตะวันตก ทิศเหนือติดต่อกับทิวเขาผีปันน้ำ พื้นที่นี้เคยเป็นดินแดนที่สำคัญของอาณาจักรอยุธยา และยังเป็นพื้นที่ที่สำคัญของประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ภาคกลางเป็นภูมิภาคที่มีกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยตั้งอยู่ ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิประเทศภาคกลางโดยภาพรวมเป็นแอ่งที่ราบระดับต่ำกว่าภูมิภาคอื่นๆนะคะ จึงเป็นที่รวมของสายน้ำสำคัญของประเทศ มีตะกอนที่แม่น้ำพัดพามา ทำให้เป็นแอ่งที่ราบที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ภูมิอากาศ ภาคกลางเป็นภูมิภาคที่ค่อนข้างชุ่มชื้นและร้อน ได้รับอิทธิพลมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาค จึงทำให้ฝนตกชุกในฤดูฝน ได้รับอิทธิพลลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูหนาว จึงทำให้อากาศเย็น ในฤดูร้อนได้รับอิทธิพลลมตะเภาจากอ่าวไทย บริเวณชายฝั่งทะเล และได้รับอิทธิพลของลมบกลมทะเล มาดูในด้านของทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญในภาคกลางนะคะ หนึ่ง แร่ แหล่งน้ำมันสิริกิติ์จังหวัดกำแพงเพชร เป็นแหล่งทรัพยากรน้ำมันและแก๊สธรรมชาติที่สำคัญของประเทศค่ะ สอง ดิน การปลูกผักเพื่อการค้าในเขตแอ่งหุบเขาเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นี่เขาค้อค่ะ เขาค้อเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง มีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาวนะคะ สาม แหล่งน้ำ เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก เป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูฝนไว้ใช้ในฤดูแล้ง และป้องกันการเกิดน้ำท่วม เขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีเขื่อนอื่นๆอีกมากมายนะคะ เช่น เขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนกระเสียว เขื่อนพระรามหก เขื่อนนเรศวร เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ สี่ พืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความหลากหลายของพืชพันธุ์ธรรมชาติ ทั้งป่าสนเขา ป่าดิบเขา และป่าเบญจพรรณที่มีความอุดมสมบูรณ์ ในภาคกลางนะคะ เราสามารถพบป่าเบญจพรรณ ป่าแดง ป่าดิบเขา ป่าสนเขา และในพื้นที่ที่ติดกับชายฝั่งทะเลก็จะพบป่าชายเลนด้วยค่ะ จังหวัดที่ยังคงเหลือพื้นที่ป่ามากที่สุดเมื่อเทียบกับสัดส่วนของจังหวัด ก็คือจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติของภาคกลางนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ทบทวนและทำการบ้านนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ